สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความรู้วิทยาศาสตร์รอบตัวสนุกๆมาฝากทุกคนกันนะคะ เรื่องที่จะนำมาเล่าในวันนี้ก็คือเรื่องของหวานนั่นเองค่ะ อย่างที่หลายๆคนคิดกันนะคะว่าการทานอาหารที่มีน้ำตาลนั้นไม่มีประโยชน์เลยทำให้อ้วนหรือว่าเกิดโรคอื่นๆตามมาได้ แต่ความเป็นจริงแล้ว ร่างกายของเราต้องการน้ำตาลในจำนวนที่พอเหมาะค่ะ และต้องการในรูปแบบของน้ำตาลกลูโคสอยู่ตลอดเวลา เพื่อช่วยให้สมองและระบบประสาททำงานอย่างเป็นปกติ โดยเมื่อเราทานอาหารเข้าไป ร่างกายก็จะนำกลูโคสจากอาหารส่งไปยังกระแสเลือด ซึ่งรสชาติหวานนั้นเกิดจากน้ำตาล มักพบได้ในพืช เช่น น้ำตาลอ้อย น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำตาลจะมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันนะคะ ได้แก่น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว หรือมอโนแซคคาไรด์และน้ำตาลโมเลกุลคู่ หรือไดแซคคาไรด์นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันที่น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวกันนะคะ น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวคือส่วนประกอบที่เล็กที่สุดของคาร์โบไฮเดรต สามารถละลายน้ำได้ ร่างกายสามารถดูดซึมได้ทันทีค่ะ น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวจะมีอยู่ 3 ชนิดได้แก่ 1. น้ำตาลกลูโคส พบมากที่สุดในธรรมชาติ มักพบได้ในผลไม้ที่มีรสหวาน หรือน้ำผึ้ง และพบในอาหารประเภทแป้ง มีหน้าที่สำคัญก็คือ ช่วยให้กล้ามเนื้อมีการยืดหดตัว ควบคุมการเต้นของหัวใจ ช่วยให้การทำงานของระบบต่างๆทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ และชนิดที่ 2 น้ำตาลฟรุกโตส เป็นน้ำตาลที่มีความหวานมากที่สุด พบในน้ำผึ้ง ผักและผลไม้รสหวานต่างๆ โดยมักพบอยู่ร่วมกับซูโครสและกลูโคส มีหน้าที่สำคัญที่ช่วยในกระบวนการเผาผลาญอาหารของสิ่งมีชีวิตอีกด้วย และชนิดสุดท้ายน้ำตาลกาแลคโตส เป็นน้ำตาลที่พบในผลิตภัณฑ์นมค่ะ เรามาต่อกันที่น้ำตาลโมเลกุลคู่กันเลยค่ะ น้ำตาลโมเลกุลคู่จะมีอยู่ 3 ชนิด ได้แก่ ชนิดที่ 1 น้ำตาลซูโครสที่ประกอบไปด้วยโมเลกุลของกลูโคสเชื่อมต่อกับโมเลกุลของฟรุกโตสค่ะ ซึ่งจะพบในอ้อยหรือมีอีกชื่อว่าน้ำตาลทราย ชนิดที่ 2 น้ำตาลมอลโทส ประกอบไปด้วยกลูโคส 2 โมเลกุล พบได้มากในน้ำนมข้าว เมล็ดข้าวที่กำลังงอก และข้าวโพดค่ะ และชนิดสุดท้าย น้ำตาลแลคโตส ประกอบไปด้วยกาแลคโตสและกลูโคส น้ำตาลนี้จะมีรสชาติหวานน้อย ย่อยสลายได้ยากกว่าน้ำตาลโมเลกุลคู่อื่น ซึ่งจะพบได้ในน้ำนมค่ะ เรามาดูกันในส่วนของการถามตอบ Q&A กันบ้างนะคะ คำถามนั้นมีอยู่ว่า ดัชนีน้ำตาลคืออะไร คำตอบก็คือ ดัชนีน้ำตาล คือค่าตัวเลขที่ใช้เปรียบเทียบการเพิ่มของระดับน้ำตาลกลูโคสในเลือดหลังกินอาหารนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ คำถามนั้นมีอยู่ว่า อินซูลินคืออะไร คำตอบก็คือ อินซูลินคือฮอร์โมนจากตับอ่อน ช่วยนำน้ำตาลในเลือดไปยังเซลล์ต่างๆ ในร่างกายเพื่อสร้างเป็นพลังงานค่ะ คำถามข้อสุดท้ายมีอยู่ว่าทำไมกินหวานแล้วหิวเร็ว คำตอบก็คือ เพราะระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว อินซูลินจึงตอบสนองเยอะเกินไปจนทำให้หิวเร็วค่ะ สุดท้ายนี้หวังว่าทุกๆคนจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยสำหรับความรู้วิทยาศาสตร์รอบตัวสนุกๆที่นำมาฝากทุกคนกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ